กราบสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมแอดมินเลนถุยไมเลนนะครับ ติดแอดมินไปหน่อยพอดีไปดูเพจกีก้าฮาวาน่านะอ่ะไมเลนนะครับกลับมาแล้วก็วันนี้มาถึงจุดเปลี่ยนชีวิตของเราอีกเช่นเคยนะครับเป็นจุดที่ อ่าเราจะเจาะรูไม้เท้าเนมิซิสนะครับเป็นสองรูกัน ก็ เดี๋ยวเราจะมา ดูเงินก่อนว่าพอไหมนะครับคลิปนี้ก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับใครที่อยากดูตอนท้ายก็กรอไปตอนท้ายได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาดูที่
무 엇을 도와드 릴까 요?
Exchange ก่อนนะ มีเงินเท่าไหร่ยังไงสิมันดูว่าของอ้าวการ์ดขายออกนะครับ ได้การ์ดมูหนักมาห้าใบได้นะครับเมื่อสองวันก่อนนะ ก็ใบละสี่แสนน่ะก็รวยๆอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยมาครับของขายล่ะโอเคของขายหมด
사고 파는 것
เปิดกระเป๋ามามีสิบสองล้านนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดู
뭐 든 가능합 니다.
ที่ตัวรองด้วยนะครับเพราะว่า อ่าเดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าของเนี่ยไม้เท้าเนมิซิสตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บมาถึงจุดสุดยอดของเราแล้วที่จะเป็นไม้เท้าสองรูนะครับจากที่รอมานาน หนึ่งจุดหก ล้านนะครับโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับตัวไปอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ครับไม่ได้เล่นเลยวันนี้เนี่ยไปที่ตัวรองครับ มาดูว่าตัวรองเนี่ยขายการ์ดมูหนักสี่ใบออกหมดหรือเปล่า ตัวรองเนี่ยมีประมาณหกล้านได้แล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะพออยู่ในการที่จะ อัปเกรดไม้เท้า เป็นสองรูนะฮะ เจาะไม้เท้าสองรูแล้วจะทำอะไรต่อผมว่าจะทำ ใส่การ์ดกอบบินเพื่อไปยิงหมีดำแบบ one one shot kill แบบเลเวลหนึ่งตายน่าจะทำได้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับหรือ หรือจะใส่การ์ดไฮด้าสองใบแต่ก็ต้องเก็บตังค์อีกประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกล้านเลยปะถ้าเป็นการ์ดไฮด้านะครับเพราะว่าการ์ดไฮด้าแบบว่าแพงมากเอาไว้ยิงคนนะครับแต่ตอนนี้ รู้สึกจะมี war หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าวันนี้เหมือนเขาจะ war กันวันพฤหัสเนาะเข้าเกมยากมาก เข้าเกมยากมากจริงๆครับ เนี่ยครับโหลดหมุนติ้วๆเลยนะฮะแล้วก็มาอัดคลิปตอน war ด้วยแล้วต้องสลับตัวไปมาด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะจะ <laughs> จะคลิปนี้จะนานแค่ไหนนะ ดูครับหมุนติ้วๆเลย ผมก็ไม่ตัดนะเดี๋ยวเราพูดไปเรื่อยๆนะครับใครถ้าอยากจะดูตอนหลังก็ข้ามไปได้เลยครับนี่ครับก็ error ไปแล้ว เขาบอกว่า login ยากนะเพราะว่าเป็น guild war นะครับ ก็ โหแล้วคนก็ไม่บ่นไตห่าเลยเหรอว่าแบบว่าเฮ้ยทำทำเซิร์ฟมาแล้ว war แล้วก็ lag แบบเนี้ย เนี่ยครับผมยังเข้าไม่ได้เลย แต่ต้องกดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะถึงจะเข้าได้นะครับ อันนี้เซ็งเลยนะแบบอัดคลิปสดด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนเดิมครับเราไม่ตัดเนาะ ก็ อ่ะมา กดอีกทีปึ๊บเข้าไปเข้าไปอยู่นี้ สามรอบแล้ว ยังไงซิ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ แล้วก็ค่อนข้างงานเยอะด้วย แต่จะพยายามมาอาทิตย์ละครั้ง ตามที่เพื่อนๆขอการแบบมานั่งพูดคุยมานั่งอัปเดตข่าวสารกันว่ายังไงนะครับ นี่ครับ ล็อกอินยากมาก เข้าไป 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 เออ อ๋อ ต้องรัวแบบนี้ใช่ไหมถึงจะเข้าได้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรองกันครับ ว่ามีเงินเท่าไหร่ มาดูว่ามีเท่าไหร่ว่าขายของออกหรือเปล่านะฮะ ผมก็บอทหาเงินไปเรื่อยๆครับ อ้าว กำ ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ
하 하, 시장은 변하고 있 죠.
ได้แล้วใช่ป่ะ อ่า โอเค นี่ครับ เหมือนการ์ดจะขายออกหมด นี่ครับ เหมือนการ์ดจะขายออกหมด แต่ว่าของยังเหลือ อะไรเนี่ย ของยังเหลือเศษๆอยู่นะครับ ถ้ากดรับแล้วนี่มันจะบั๊กไหมอ่ะ เพราะว่าเบสซิ่งไม่ขึ้นน่ะ อ่ะ ขึ้นแล้ว โอเค งั้นรับได้
무엇을 도와드릴까요?
ก <laughs> ลัวรับแล้วแบบไม่ได้ของไม่ได้เงินไง อ่ะ แหลกนิดนึงนะครับ โอเค ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราเอากลับมาก่อน โอ้แต่เซิร์ฟเน่ามากเลยนะ ผมไม่รู้นะว่าคิดกันยังไง แต่ผมก็ยังมองว่าเซิร์ฟมันก็ยังคงเน่าอยู่ นะ ค่อยตั้งขายแล้วกันเนาะ
거래소는 누구나 이용 할 수 있습 니다.
โอเคครับมีเงินอยู่เจ็ดล้าน พอแน่นอนนะ เราต้องซื้ออันนี้อย่างน้อย สามสี่ ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อดู
시 장은 변하고 있
เราต้องซื้อทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับ สำหรับอุปกรณ์ นี่อาวุธ แล้วก็ไม้เท้านิมิซิสนะครับ อืม ถ้าเรา แต่เขาบอกว่าที่เอาแบบค้อนแดงไปเจาะรูไม่ได้แล้วหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวเราหาที่เป็น อ่า เรากดตรงนี้ครับ ราคา หาที่เป็นราคาปกตินะครับ อันนี้ไง ผมมีอยู่เจ็ดอันเองอะ ทำไงอะ มีเจ็ดอันเอง อ่ะ ซื้อไปก่อน หนึ่ง สอง สาม อ่ะ แล้วก็สี่ โอเค ซื้อมาแล้วสี่อันนะครับ แล้วก็ไปยัดใส่คลังเอาไว้ ปั๊บ เราต้องซื้ออีกหกอันเนาะ แล้วมันจะพอไหมเนี่ย ตังค์ อ่ะ แล้วก็สลับตัวครับ แล้วก็จะค้างอีก เชื่อผมเพราะว่าเซิร์ฟกาก <laughs> ซื้อให้ครบสิบอันนะครับ แล้วก็เจาะสองลูก คราวนี้ก็ใส่ก๊อปปี้ในสองใบและยิงหมีดำแบบ one shot แบบเลเวลหนึ่งตายแน่ๆนะครับ แล้วก็ใส่ Hydra ไปยิงคน ถ้าเดี๋ยวมี Hydra สองใบครบเมื่อไหร่แล้วเริ่มลง war เนี่ย เดี๋ยวจะอัดคลิปนะฮะ ไปยิงคนให้ดูเวลา war นะครับ ก็คือใช้ใช้สอง Hydra เนี่ยไปยิงนะ โอเคครับ โชคดีว่าไม่หลุดนะฮะ แต่โหลดช้ามากเลยครับตอนนี้ อ่ะ ซื้อครับ ปั๊บ อ่า เอามาก่อน สี่อัน เราต้องซื้อเพิ่มอีกหกอัน ซึ่งตังเรามีอยู่ สิบสองล้านน่าจะเหลือๆนะครับ โอเค ถ้าตังเหลือจนซื้อกอบบินอีกใบหนึ่งได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปลองยิงให้ดูเลยหมีดำแบบเลเวลหนึ่งนะครับ
상인도 먹고 살려면 싸게 사 서 비 싸게 팔아야 죠.
โอเค ไปที่ อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ Nemesis แต่ว่าเมื่อกี้มันรู้สึกว่า Nemesis เจ็ดจะหมดแล้วเนาะ อาจจะต้องซื้อบวกสี่นะครับ กดราคาครับ มีไหมมีไหม เมื่อกี้นะครับ เราต้องดู ปึ๊บปึ๊บหน้าหนึ่ง นี่ไงเหลือสามอันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ซื้อมาแล้วสามอัน เราต้องการอีกสามอันนะครับ อืม ก็ต้องดูอันที่ราคาถูกสุดก็คืออันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไล่ดูก่อนนะครับ แต่คนขายไม้เท้านี่เยอะมากเลยนะ น่าจะ น่าจะอันเมื่อกี้แหละครับที่เป็นบวกที่เป็นบวก โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูครับ นี่นะน่าจะเป็นอันนี้ครับ เพราะเราอาจจะต้องซื้อบวกสี่ไปไปตี เพราะว่าที่เป็นเดิมๆเนี่ยไม่มีขายแล้ว แล้วผมก็ถ้าไปสร้างเองผมไม่มั่นใจว่าถ้า อ่ะ เดี๋ยวเราลอง
사고 파 는 건
เราลองไปเมคเองดูสักอันหนึ่งแล้วมาดูว่าใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
뭐 든 가 능합 니 다.
ก็ต้องไปที่มอล็อกเนาะ อ่ะ เราลองหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเราคราฟเองเนี่ย เราจะใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าเรามีอุปกรณ์เหลือด้วย อืม ผมมีอุปกรณ์ในตัวเหลืออยู่บ้างนะครับ มา ก็วิ่งมาสร้างอุปกรณ์ โมล็อกนะครับ ปึ๊บ ก็คืออันนี้เริ่มจาก Holy Stick ครับ เรามีอยู่เจ็ดล้านสองแล้วกันนะครับ โอเค ผลิตปั๊บ แล้วก็ได้แล้ว แล้วก็อัปเกรดนะครับ โดนไปแสนสี่ up level ใช้สองหมื่นอ่ะเดี๋ยวมาดูเงินตรงนี้แล้วกันนะครับว่าเป็นไม้เท้าเนเมซิสเนี่ยใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ แต่ว่าเรามีอุปกรณ์อยู่บ้างก็อาจจะช่วยประหยัดไปได้บ้างนะครับ ตึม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  เพราะขยะบอสก็ไม่ได้แพงนะครับ หมุนนานนิดนึงเนี่ยครับขยะบอสก็ไม่ได้แพง ก็ต้องมาดูว่าคุ้มเปล่านี่ครับขึ้นแล้ว อืม อ่ะ ปึ๊บห้าอันนะครับผมว่าน่าจะได้อยู่เดี๋ยวลองอีกทีนึง อ่ะเริ่มจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมมีของอยู่บ้างไงก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียหายเยอะเท่าไหร่ เมื่อกี้มีเจ็ดล้านสองใช่ไหม เนี่ยใช้เงินไปประมาณล้านล้านนิดๆเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเอาไปเอาก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเลยนะครับไปเอาแป๊บนึง เมื่อกี้เราซื้อมาแล้วสามอันเนาะ
무엇을 도와드릴까요?
ดึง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  อ่า
하하!
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้อันที่เก้านะครับ มาครับ ตึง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  up level ปั๊บ อ่าอันนี้ของเริ่มหมดแล้ว ก็จะใช้ของเยอะขึ้นนะครับใช้เงินเยอะขึ้น ตึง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 เพราะว่ามันไม่มีขายไงแล้วผมมี Armor Shard อยู่นะครับก็เลยประหยัดต้นทุนได้อีก สุดท้ายครับ ก็ เมื่อกี้เรามีหกล้านสองใช่ป่ะ ตอนนี้ก็ใช้ไปทั้งหมด เนี่ยน่าจะประมาณล้านสามได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะขาดอีกหนึ่งอันนะครับ
무엇을 하하!
อ่ะสุดท้ายเราทำเองเลยแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีขายใน Exchange แล้วที่แบบไม่บวกอ่ะ ไป คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับเพื่อนๆแต่ก็จุดสุดยอดของเราแล้วอ่ะเจาะรูไม้เท้านะครับเป็นความใฝ่ฝันอันสูงสุดสำหรับสายฟรีอย่างเรานะ สบายบือ ไปครับ ได้มันแล้ว อันที่สิบ ซื้อทันที อ่ะเมื่อกี้มีสี่ละสี่หกนะครับ ตึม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 เนี่ยอ๋อของเริ่มหมดแล้ว เริ่มใช้ของเยอะขึ้นครับ เมอร์คิวรี่นี่ขายราคาดีมากเลยนะ สามพัน แต่ก็ไม่ได้ขายง่ายนะครับก็จะขายยากหน่อย พอของบอสถูกมันก็มันก็ถูกอ่ะ อ่าราคาไม่ทาก็จะประมาณนั้นแหละครับ ตึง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 สุดท้ายครับ อ่าสี่แสนเก้าก็ใช้เงินไปประมาณล้านสองล้านเราประมาณล้านสามล้านสี่นะมั้ง อืมผมว่าไม่น่าเกินนี้นะครับน่าเรียบร้อยเหลือสามล้านเมื่อกี้เรามีเจ็ดล้านตัวนู้นมีเจ็ดล้านใช้ไปหกล้านห้านะครับอันนี้เรามาคำนวณดู ตัวนู้นใช้ไปหกล้านห้านะครับอ่า ตัวนี้ตอนแรกเรามีสิบสองล้าน สิบสองลบสาม จุดสอง เหลือใช้ไป แปดจุดแปด ล้านนะครับก็บวก แปด แปด ศูนย์ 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 อ่าใช้เงินไปทั้งหมดสิบห้าล้านอ่าก็ถือว่าประหยัดต้นทุนได้ประมาณ สอง เอ็ม นะครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันน่าจะประมาณสักสิบหก สิบเจ็ดล้านประมาณสิบเจ็ดล้านได้นะครับถึงจะได้ครบสิบชิ้นก็ถือว่าโอเคแล้วประหยัดแล้วไปเดี๋ยวเราไปเจาะรูอุปกรณ์กันครับ ก็เจาะรูอุปกรณ์เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเจาะที่นี่ได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูซิอ๋อไม่ได้เดี๋ยวเราไปเจาะที่เมืองนาฬิกาก็ได้ครับ นะ แล้วเดี๋ยวเราซื้อการ์ดกอบลินเนี่ยมาใส่แล้วไปยิงหมีดำกันดู อ่า แบบเราก็กดแบบเต็มสูบเลยนะ ไป test ดูนะครับว่าเลเวลหนึ่งตายหรือยังนะครับ โอเคเจาะรูรู้สึกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไป มา แล้วก็ ผมอาจจะเหลือตรงปีกดำที่ยังไม่มีครับแต่ว่าได้อันนี้มาก็ถือว่าใช้ได้เลยแทนปีกดำ ขี้เกียจไปทำปีกดำ <laughs> เจาะรูอุปกรณ์สร้างอุปกรณ์อ่า โอเค เจาะรู อ่าแล้วเจาะรูอาวุธอยู่ตรงไหนอ่ะ เออ เจาะรูอาวุธอยู่ตรงไหน เจาะรูอาวุธอยู่ตรงไหน ข้างบนหรือเปล่า เพื่อนๆเจาะรูอาวุธอยู่ตรงไหน <laughs> ถามเหมือนถามเหมือนไลฟ์เลยแต่ไม่ได้ไลฟ์นะ อืม เจาะรูอุปกรณ์ ไม่ใช่ที่นี่เหรอ อ่าเดินวนสองรอบแล้ว ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมไม่เคยเจาะมาก่อนนะ ก็ครั้งแรกเลยจริงๆเลยนะครับ เปิดซิงกันเลยทีเดียว อันนี้ก็ไม่มีอ่ะ คืนสภาพถอดการ์ด สลาย เอ ก็น่าจะข้างล่างเปล่า ไหนดูตรงนี้ดิ อันนี้ก็ร้านขายเกาะ ร้านขายอาวุธ เอ อยู่ตรงไหนล่ะ มันก็น่าจะอยู่ตรงนี้ป่ะครับ เพราะว่าตอนเจาะรูอุปกรณ์อ่ะ พวกโล่ถุงมือผมก็มาเจาะตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวผมลองหาดูก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวต้องเปิดเว็บดู อันนี้อะไรอ่ะ อัพระดับไอเทม อ๋อ อันนี้ก็คือเลื่อนขั้นแหละ สร้างอุปกรณ์ล่ะ ไม่เกี่ยวนะ ก็น่าจะอันนี้แหละ อันนี้เป็น Sacrifice Book ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ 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 อ้าว แล้วเจาะรูอาวุธอยู่ไหนอะ พอนเทล่าเหรอ น่าจะพอนเทล่าปะ อันนี้ผมคือคือผมคิดไม่ออกแล้วนะ อืม เดี๋ยวเราลองวับไปดูที่พอนเทล่าดูครับ ดึมดึมดึม มือใหม่ไง มือใหม่หัดเจาะ น่าจะที่พอนเตล่าหรือเปล่า นี่สร้างอุปกรณ์ หลอมแร่แปรธาตุ ไม่มีอ่ะ เอาแล้วเจาะรูตรงไหนอ่ะ เปิดเว็บก็ได้วะ เปิดเว็บก็ได้ อาร์ โอ เอ็ม เจาะรูอาวุธ อ่า เจาะรูอาวุธและชุดเกราะ ขอบคุณเว็บเกมฟีเวอร์ด้วยนะครับ <laughs> ดื้อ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  นี่เขาสอนหมดเลยนะเนี่ย เว็บเกมฟีเวอร์นี่ดีมากๆเลยนะครับ เขาไม่ได้ให้เลยผมนะ แต่ผมใช้ใช้ผมใช้คาวบอย เจาะรู อ่ะ นี่ไง กิฟเฟน อาวุธและโล่ อ่า โอเค ไปครับ กิฟเฟนครับ กิฟเฟน แล้วก็น่าจะข้างบนนะ ถ้าจำไม่ผิด นานเลยครับคลิปนี้ นานเป็นพิธีครับ เป็นสไตล์ฮะ เราไม่ตัดคลิปนะ เหมือนเราเปิดไกด์ไปพูดคุยไปกับเพื่อนๆนะครับ <laughs> ถ้าใครคิดว่านานก็ขออภัยด้วยนะครับ น่าจะอันนี้นะ นี่ไงเจาะรูอาวุธนะครับ นี่หนึ่งแสนห้าดำเนินการต่อ หลังจากเจาะรูการ์ดเอนแชนเอนชาลีจะทั้งหมดจะยังคงอยู่ดำเนินต่อใช่ไหมดำเนินการขุด นี่ เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับเพื่อนๆก็เป็นเนเมซิสสองรูเรียบร้อยนะครับ นี่ตามนี้เลย โอเคครับ เราจะไปช้อปปิ้งกันก่อน เราจะไปซื้อการ์ดกอบลินสักใบหนึ่งแล้วเราไปลองยิงหมีดำกันดู ว่าปกติเนี่ย เราจะใช้จูเลเวลยี่สิบเนาะ ตอนนี้เราน่าจะใช้จูเลเวลหนึ่งนะครับ ยิงได้แล้ว เดี๋ยวผมจะเต็มสูบเลยนะครับ แล้วก็มาลองดูว่าเราจะยิงได้แค่ไหนนะครับ
무엇 을 도와드릴까요?
มา ก่อนอื่นต้องซื้อการ์ดกอบลินก่อนนะครับ การ์ดไฮด้าเนี่ยก็คงต้องรอกันไปก่อนนะ <laughs> เพราะว่าแพงมากครับ การ์ดไฮด้านี่ใบเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมดูซิ ไฮด้า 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 ไหนวะ แอนดาโกล่า นี่ครับ ไฮด้าใบละสิบสี่ล้านอ่ะ ใช่ แล้วเราต้อง เราต้องใส่สองใบอะครับ โอ้การ์ดกอบลินใบละสามล้านห้าเลยเหรอ ไม่มีตังค์อ่ะ ทำไมการ์ดกอบลินแพงจัง โอ้โห คงต้องได้ คงต้องได้ทำคลิปอื่น คราวหน้าแล้วมั้งครับเนี่ย เสียดายไม่ได้ไปโชว์ให้ดู การ์ดกอบลินเมื่อก่อนเราซื้อใบละล้านเองครับ ปัจจุบันตอนนี้ใบละสามล้านห้า แพงมาก แพงจริงจังนะครับ ผมไม่มีตังค์ผมมีสามล้านไง โอ้โห ซวยเลยนะครับ อดเลย ก็ ก็ต้องกอบขอประทานอภัยให้กับเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้ เดี๋ยวทำเป็นคลิปหน้าหรือเป็นไลฟ์หน้าแล้วกันนะ ว่ามาเล่นให้ดูว่า พอเราใส่กอบลินสองใบเนี่ย เราจะยิงยังไงเนาะ ก็น่าจะแรง น่าจะ one shot one one shot ถุย one hit kill ทีเดียวตาย น่าจะได้อยู่แล้วที่เลเวลต่ำนะครับ เพราะว่าเราเจาะรูไม้เท้าแล้ว ก็ใช้เงินไปประมาณ สิบห้า ล้านหน่อยๆ สิบห้า สิบหก ล้านนะครับ โดยการ craft เองด้วยแล้วก็ไปซื้อสดมานะครับ ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรมากมาย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบหรือไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับ ก็ทำให้ทำให้คนติดตามผมดูเนาะ <laughs> ตามนั้นเพราะว่ามีคนขอมานะครับ ว่าพี่จะเจาะรูเมื่อไหร่อะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ โอเคเจาะแล้วนะ หลังจากหลังจากที่เราเก็บตังค์มาฟูมฟักมาหลายสัปดาห์นะครับ ก็ ใครที่ยังเล่นอยู่ก็เล่นเกมให้สนุกนะครับ ผมก็ยังเล่นอยู่บ้าง แค่ว่าไม่ค่อยได้มาบ่อยๆเหมือนเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ อ่ะ ก็ตามนี้ รอการ์ดกอบลินต้องหาอีกห้าแสนนะครับ มาใส่ โอ้จนจังเลยนะ โอเค วันนี้ผมมาเรนก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตอะไรใหม่ๆมาให้ดูเสมอนะครับ เดี๋ยวพอไป war ปุ๊บมีไลฟ์แน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย